สวัสดีครับผมบอมครับ
บูมคนเดิมครับผม
ครับผมว่าเรามาทำอะไรครับผม
คลิปนี้นะครับผมพวกเราจะมาจัดห้องนะครับผม
ใช่ครับผมเราจะมาจัดห้องให้รับชมกันนะครับผม
ครับผมเปลี่ยนรูปแบบห้องใหม่หมดเลยนะครับผมจัดห้องนี้นะครับผมให้เป็นห้องที่ เรียกว่าโล่งๆนะครับผมอยู่แล้วแบบสบายๆเย็นๆนะครับผม
ครับผมไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม
Let's go โอเคนะผมก่อนแรกเลยนะผมต้องยกที่นอนขึ้นนะครับผมก็ขอเก็บของก่อนเนาะ เอานี้ออกครับผม สายไฟนะครับแล้วก็เอาผ้าห่มออกนะครับวางนี้ก่อน โอเคนะผมเรามายกที่นอนกันนะครับ คนเดียวนะผม สายเดียวไป ก็จะประมาณนี้นะผม ดันมันออกมาหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่ balance กันนะครับโอเค เรียบร้อยครับผม โอเคนะครับผมก็ผมได้ทำการจัดเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็คือขยับนะครับผมจากหน้าเป็นหลังหลังเป็นหน้านะครับผมก็ได้แบบนี้นะครับ โอเค เราก็จะมาย้ายตู้กันแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ก่อนจะย้ายเนาะผมต้องเอาออกก่อนนะครับผม วางนี่แล้วกันเนาะ โอเค นะครับนี่คือรูปนะครับผมรูปผมเองนะครับ รูปผมและพี่ชายนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นรูปตอน สมัยเด็กนะครับผม <laughs> ของผมพี่ชายเช่นเคยนะครับ โอเควางไว้ มา ผมก็จะขยับตู้เล็กก่อนเนาะ น่าจะขยับง่ายที่สุดแล้วนะครับก็ผมจะขยับไปฝั่งนู้นเลยนะ ไป let's go โอเคนะครับเอาไว้ฝั่งนี้เนาะ
โอเคเนาะผมก็จะ ย้ายตู้ยาเอาก่อนเนาะ วันนี้อะไรวันนี้ อันนี้คือสูตรเมนูของผมเองนะครับข้างล่างนี้ รูปเมื่อก่อนผมเคยจดเอาไว้อยู่นะ ตรงนี้แม่งยังหนักไอ้สัส เห็นไหม โอเคท่านผู้ชมเอาวางงี้เลยนักเก่ง
โอเคนะผมก็ผมนะครับผมได้ดูมุมมองแล้วนะผมไว้ตู้เล็กตรงนี้มันจะดูเกะกะไปหน่อยนะครับผมแต่ผมจะไว้ตู้เล็กตรงซอกนี้นะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลองเอามันมาใส่ดูนะว่ามันจะย้ายเข้าได้ไหมเนาะ นะครับ โอเค มันจะย้ายได้ไหมเนาะ แต่ผมดูจากขนาดแล้วน่าจะได้นะครับ นี่ไงได้จริงด้วยครับ โอเค เข้ารูปแล้วครับ
โอเคนะครับผมส่วนตู้ใหญ่นี่เนาะ ผมจะดันมันเข้าไปชิดตรงนู้นเลยนะครับ เพื่อเป็นการที่นอนไม่ให้ที่นอนมันร่วงด้วยเนาะโอ้โห ยัดมา คือไม่ใช่อะไรช้างสารครับน้องๆคิดเอา แล้วก็ที่นอนนะครับพี่จะดันมันชิดแบบนี้เลย เอ้ย แล้วพี่ก็จะเอาไอ้เหี้ยนี่นะครับชิดเข้าไปเลย
ล่วง อันโดนพี่จับให้นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับโหพี่แม่คนดีว่ะ ชิดอย่าง
อีกหน่อยอีกหน่อย ชิดละชิดละ
แค่นี้นะครับไอ้นี่ก็จะไม่มีทางร่วงแล้ว มันก็จะเป็นที่พิงให้พี่ได้อย่างนี้ด้วยนะครับน้อง
โอเคนะครับผมพี่จะย้ายมันเลยเนาะ นะครับ โอเค พี่ก็จะดันเข้ามาให้ชิดเลยนะ นะครับพี่อยากให้ตรงนี้มันโล่งๆเนาะ ก็เดี๋ยวพี่ก็จะย้ายเจ้านี้ต่ออีกนะครับผมโอเคไปย้ายกันดีกว่า
โอเคแล้วพี่ก็จะเอาลำโพงออกก่อน นี่ก็คือ อะไรนะเต็ม อย่าว่าทักคิดกับมันหน่อยนะ มันจะเหงา เรียบร้อยปะ โอเคนะผมคือพี่นะครับก็ได้ย้ายโต๊ะไปไว้ฝั่งนู้นบ้างย้ายนี่ไว้ฝั่งนี้บ้างผมก็คือพี่ย้ายเยอะมากเลยนะครับแล้วสรุปมันก็กลับมาอยู่ที่จุดเดิมนะครับ คือพี่คิดออกแล้วพี่ต้องทำยังไงต่อไปนะครับคือ พี่ก็จะย้ายพวกนี้ออกเนาะ เนี่ยก็ไอ้เฮียเนี่ยไอ้บุมเอาขึ้นมานะเสือไม่แดงอีก ผ่านเรื่องลบห้องนะ เงียบเลยดูดิตากล้องเงียบเลย กูด่าเข้าไป เหนื่อยวะ ย้ายคนเดียว แต่ก็มันไม่ทำอะไรเยอะจริงๆอะ ทำแค่ต้นคลิปนิดเดียวเลยเฮียเดี๋ยวกูหมด
มึงแมนป่ะมึงแมนป่ะ
กูตุ๊ดว่ะเฮีย ดูเลย ไม่เคยกวนไม่เคยกว้างอะไรเลย โอ้ย ตายครับตาย กูตาย ข้างเฮีย ขอโทษก่อน ดูดิฝุ่นเต็มไปหมด เรียกว่ากระบองถึงงอคง เฮียต้องยกอย่างเดียว ยกไงวะเนี่ย โอเค พี่ได้ยกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้บูจัดเองนะกัน
โอเคนะครับผม เพื่อจะย้ายแล้วนะครับ
แรงช้างวะ
ก็พี่มันแมนว่ะ
นะเดินเซเลยมึง
ดู
เฮ้ยมึงยกเบาๆเลยอุปกรณ์มียากลเลยนะเว้ย
นี่เพื่อนๆรู้ไหมในกล่องนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย ครึ่งหมื่น เมื่อก่อนพี่รักในการเล่นมายากลมากนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นหมดแล้ว โอเค โอเค
ยกพี่ยกอย่าลาก มันเป็นไม้เก่านะครับเดี๋ยวมันจะหักเอานะ
โอเคครับ
โอเคนะผมพี่ก็ ถ้าต้องการย้ายมาเยอะแล้วเนาะ พี่เอาไอ้กระบองซึ่งออกคงแล้วไว้ตรงนี้ เดี๋ยวน้องคิดว่ามันกระบองซึ่งออกคงจริง ไม่ใช่เอามาแขวนเสื้อ มันเราแต่ว่าพี่เอาไว้ตรงนี้เนาะพี่ไว้แขวนพวกอุปกรณ์ดนตรีนะผมแล้วก็แฟ้มอะไรพวกนี้นะ แล้วก็เจ้านี้พี่เอาชิดไว้ชิดไปเลยนะครับ โอเคนะครับผม แบบนี้เลย เรียบร้อยนะครับผม เอาเจ้านี้ไว้อย่างนี้เนาะ โอเคนะครับ แล้วก็เหลือแค่ย้ายลำโพงชิดตรงนี้ก็เสร็จ
โอเคนะครับผมก็จะย้ายนะครับผมย้ายคาห้องกับลำโพงแล้วก็ น้ำนะครับผมก็ถ้าใครไม่มีดัมเบลนะครับแนะนำเลยนะครับผม มันดี
ห้าเรื่องอ่ะ
โอเคนะครับผม เรามาลุยกันเลย พี่ได้เสียงมาหอนไหม มาแล้วนะ
อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
เออดี พี่ไม่รู้ในกล้องได้ยินหรือเปล่านะครับ แม่งยังดังเลย โอเคนะครับผม นี่พี่ก็จะไม่ดันสุดมากนะผมเดี๋ยวไปครับสายนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคสวยครับผม พี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับน้องๆโอเคนะครับก็เดี๋ยวพี่จะมารีวิวห้องให้เราชมนะครับผมด้านนี้นะครับผมทางด้านนี้นะครับผมด้านที่ตั้งคอมพิวเตอร์ของพี่แล้วก็ของพี่ชายพี่นะครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะผมแค่ให้มันอยู่ในจุดเดิมไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่เปิดตัวกว้างสักหน่อยนะครับ จะได้วิวทิวทัศน์ที่มันดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับผม ก็พี่ได้คิดแล้วนะครับผมตรงนี้คือปลั๊กไฟนะผมอาจจะมองไม่เห็นกันนะครับมันไกลนะ เดินมาเดินมานะ คือปลั๊กไฟนะครับผมก็เอาไปเสียบปลั๊กพัดลมเวลาพี่นั่งเล่นเครื่องเล่นคอมนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็คือตู้เสื้อผ้านะผมวางอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ที่นอนนี้นะครับผมพี่ไม่ได้นอนนะครับผมพี่ไปนอนข้างล่างกับยายพี่นะครับพี่เลยยกมาตั้งอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็นี่คือตู้เสื้อผ้าของยายพี่เช่นเคยนะผมพี่ก็วางไว้เลยนะครับผมจัดให้มันอยู่ เป็นที่เป็นทางมันจะได้ไม่เกะกะนะครับผมตรงนี้ก็ด้วยนี่คือตู้เสื้อผ้าเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะผมคือที่ไว้ของที่ปราสาทของพี่เองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวพี่ดูนะ นี่ไม่ว่าจะเป็นพวก หูฟัง
โอ้ยควายก็บอกโคมไฟไปสิ
พวกคอมไฟนะครับผมมาเรื่องกินเลี้ยววางๆไว้ สักมก
ดูก็รู้สักมก
โอเคครับผมตรงนี้ก็คือ ที่วางอุปกรณ์ที่หลับที่นอนของพี่นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี่คือมายากลนะครับ เป็นกล่องใส่มายากลเนาะนะครับผมนี่ก็คือเช่นเคยพี่เคยรีวิวไปนะผมนี่ก็คือที่แขวนนะผมก็จะเป็นกระเป๋ายางยืดต่างๆนะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะผมตรงนี้ก็เป็นของ ไม้นี่อยู่ตั้งแต่รุ่นใหญ่พี่เลยนะหลายสิบปีแล้วนะครับผม ก็วางไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เนี่ยคือลำโพงเนาะนะครับผมไล่ลงมานะผมก็จะเป็น น้ำนะครับผมก็เป็นกระติกน้ำที่ออกกำลังกายนะครับผมนี่ก็เป็น คาห้องนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะใส่แว่นครับโชว์หน่อยมา เอาหน่อยมา ดูนะ ก็หล่อครับ ก็พี่มันหล่อไงทำยังไงมันก็หล่อครับน้องไม่พูดยากป่ะ โอเคนะครับผมแล้วก็ตรงนี้พี่ก็ได้ย้ายมาอีกเช่นเคยเนาะตรงนี้นะครับผมพี่ก็ได้ทำการไว้โต๊ะทั้งสองตัวนะครับผมตัวนี้ของพี่ตัวนี้พี่ชายพี่เนาะนะครับก็ไอ้เจ้าโต๊ะทั้งสองตัวนี้ก็ไว้ของจิบบางข่านะผมไม่ว่าจะเป็น รูเบิงรูบิดนะพี่ดูนี่ สวยไปล่วง รูบิดนี่นะครับโอ้โหเดี๋ยว นะครับนี่คือรูบิดเดี๋ยวพี่จะหมุนรูบิดให้รับชมหน่อย นี่อะไร25 บาทนะครับผม มันก็ยังลื่นอยู่นะขนาดที่ไม่ได้เล่นมันเลยนะผม พี่ไม่ได้ unbox ไปนะครับผมตั้งนานกัน นี่ไงอ้าวยี่ผายผิด
เรียบร้อยไงเพราะกูทั้งแก้ไง
โอเคช่างเถอะผม ก็นี่น่าจะเป็นทั้งหมดของห้องนี้แล้วเนาะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วที่พี่ไม่ได้ unbox หรือรีวิวนะครับผม ก็พาเดินคุยสักทีหนึ่งนะครับผมห้องนี้นะครับผมพี่พี่ชายได้เป็นคนจัดนะครับผมแต่โดยส่วนตัวพี่จะเป็นคนจัดส่วนใหญ่พี่ชายไม่ออกความคิดไงออกมาแล้วไปแล้ว พี่เปรี้ยวไปหน่อย sorry นะครับโอเคก็ไปกันเลยดีกว่าครับผม
A few moments later.
เหตุผลที่ผมกับพี่ชายจัดห้องนะผมก็คือแต่เดิน มองผมนี่นะครับ สิ่งนี้เองนะผม นะครับ ก็พี่ก็ได้สั่งซื้อนะผมเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะครับผมก็พี่เกิดวันที่14 เดือนตุลานี้นะจ๊ะ นะครับผม ก็ของขวัญวันเกิดชิ้นนี้นะผมก็เป็นของขวัญวันเกิดที่พี่รักมากนะครับผมแล้วก็เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีมากๆและสวยเอามากๆเลยนะครับผม โอเคผมพี่จัดห้องเพื่อการนี้นะครับผมก็จะได้มีพื้นที่เอาไว้สำหรับเล่นกีตาร์นะครับผมตั้งตู้เอิงตู้แอมเนาะนะครับผมโอเคครับ
โอเคนะครับผมก็นี่นะครับทั้งหมดที่น้องๆเห็นอยู่นะตอนนี้เลยนะ คือพี่หมดเงินไปประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับผมแล้วก็พี่ก็รู้สึกดีใจมากผมที่พี่ได้มันมาเนาะนะครับผมก็ถึงมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมแต่มันก็ดีที่สุดสำหรับพี่แล้วนะครับผมก็ พี่ดีใจมากที่ได้มันมาจริงๆผมไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หรือว่าตู้แอมนะครับผมคือแบบดีใจมากแล้วทางร้านเขาใจดีมากเลยนะทางร้านเขาก็ยังแถมขาตั้งมาให้ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมความรู้สึกของพี่ก็คือดีใจที่ได้มันมาเนาะแล้วก็พี่หวังว่าพี่จะเก่งมัน มากกว่านี้นะครับผมแล้วก็เก่งจนสามารถเอามา แคสให้น้องๆรับชมได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกด
ไลค์ครับ
กด
Subscribe ครับผม
กด
กระดิ่งครับผม
กด
แชร์ให้กันด้วยนะครับผม
ครับผมแล้วก็ถ้าคลิปนี้ผมมีคำพูดคำจาอันไหนที่มันฟังแล้วมันดูไม่เข้าหูก็ต้องขออภัยไปด้วยนะ
ครับผมก็นี่คือคลิปจัดห้องพวกเราเองนะครับผมจัดห้องเพื่อต้อนรับเจ้าสิ่งใหม่นี้นะครับ โอเคนะครับผม ไว้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะนะครับผมอยากทำคลิปแนวไหนอะไรไงคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมไว้มีโอกาสจะไปทำให้นะครับผม
บาย
บาย